สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรแอดเนาะ เมื่อวานนี้ก็ปังกันไปนะคะ ของหลานก็เน้นๆเลยนะคะ เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ มีใครได้กลับหัวเอาไหมคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ยิ้มเปื่อยๆ <laughs> ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ อัดคลิปไปด้วยก็จะหลับไปด้วยนะคะ รอแนวทางหลานนะคะ แอดก็เลยทำฮานอยของแอดนะคะ เพราะว่าฮานอยของแอดก็เลยต้องลงตัว มีใครได้ไหมคะ กลับหัวเอานะคะ โอ้หกวันนี้ปังมากเลยเนาะหกของนางนะคะ โดยเฉพาะ วี ไอ พี นะคะ เด่งตึงตึงตึงเลยนะคะ วินก็แตกยับเลยนะคะ นี่เต็มเต็มนะคะ เน้นๆนะคะ ดอกจันให้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าใครได้กลับหัวเอา โอ้บกลับหัวแอร์เสียเอาไม่เลี้ยวตีเอาเด้อนี่ เน้นๆนะคะ ส่วนมากจะมีปัญหากับเก้ากับหกพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ค่ะ ยังไงก็เนี่ยค่ะ แต่ถ้าใครไปรูดนี่เรียบร้อยเลยนะคะ หนึ่งหกเนาะ เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็มเลย เจ็ดหกหนึ่งนะ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ เรียบร้อยบ่พลาดเนาะ เอาดีใจด้วยนะคะ ใครที่ได้ ใครที่หมาน ใครที่เฮง ใครที่ปังนะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้หมานให้เฮงให้ปังอีกนะคะ สูตรร้านยังไม่มาค่ะ สูตรร้านยังไม่มาเลยนะคะ เอามาให้ยนโฉมก่อนนะคะ หกนะคะ หกฟาดเรียบเลยนะคะ หกสอง หกสองศูนย์นะคะ เข้าทุกหน่อยเลยนะ หกสองศูนย์นะคะ เต็มเต็มเน้นเน้น หกศูนย์ศูนย์หก โอ้ย ฟาดยับแถวว่ามือนี่ มาดูสูตรแอดนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ก็ฟาดเหมือนทุก ฟาดทุกหน่อยเหมือนกันนะคะ หนึ่งสอง นี่ใครไป หนึ่งสอง ได้หมดเลยนะคะ เจาะแอดลืมแทนค่า ศูนย์หกศูนย์เก้า เฮ้ย นี่นะคะ สามนะคะ สามเม็ดเดียวได้นอยพัฒนา นอยกิจ นอยกาชาติ นอยสามัคคีนะคะ ไปโซนทางนู้นเนาะ นี่นะคะ หนึ่งหก แอดเจาะเข้า วี ไอ พี เจาะเข้า สองหก นอยกิจนะคะ แต่ว่า หนึ่งสอง นี่หวานเจี๊ยบเลยบ่ ได้ทุกนอยเลยนะคะ ตารางนะคะ เข้า สองหนึ่งสอง นะคะ สามสี่ สองหก หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหก นะคะ แล้วก็ เก้าห้า นะคะ มีทุก หนึ่งหก ค่ะ แอดยกเว้น เจ็ดหนึ่งหก นะคะ ยกเว้น เจ็ดหนึ่งหก มีทุก หนึ่งสอง เช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้น หนึ่งสอง สองหนึ่งสอง นะคะ เลขหามเลยเนาะ ตารางก็แตกของเขาไปค่ะ ใครวินตารางแอดดีใจด้วยนะคะ อันนี้ที่วงไว้ก็คือมันเข้า หนึ่งสอง นะคะ มีหนึ่งมีสองเนาะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ อากาศดีนะคะ เอ้า ของแอดจะปล่อยก่อนเนาะ แนวทางหวยฮานอยแอดก็เลยต้องอัดคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะ รออัดคลิปรอนะคะ ไม่รู้จะมาตอนไหนนะคะ แอดคงได้นอนก่อนแน่เลยนะคะ ไม่ไหวง่วง บรรยากาศดีนะคะ เหมือนจะปวดฟันเลยค่ะ ฟันแอดก็ไม่ดีไม่ดีนะคะทุกคน เรียบร้อยเนาะเลยฝันแอดหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทั้งหกศูนย์ทั้งหนึ่งหกนะคะ คอยก็เกือบแตกสามตัวติ <laughs> ทุกคนบอกโอ้ยมาส่องแอดนี่จะเป็นทรมานค่ะขออภัยจริงๆค่ะตาจะปิดแล้วนะคะ จะรอหวยฮานอยล้านได้ไหมเนาะนี่เนาะ เด่นศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งวันนี้ก็ฟาดเรียบเหมือนกันนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะนี่โอ้เรียงกันมาเลยนี่เฮ้ยหนึ่งหกศูนย์หกสองหก หนึ่งหกศูนย์หกสองหกหนึ่งเจ็ดนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะนี่ศูนย์หนึ่งนะคะนี่ศูนย์หนึ่ง โอ้หมานคือกันเฮ้ยเก้าสามสองนะคะโอ้กาชาติแต่เก้าสามสองเลย เฮ้ยได้เย็นนะคะ นี่นะคะน่าเสียดายนะคะน่าเสียดายแอดไปเก้ามันมาหกแอดปวดประสาทค่ะหัวหนาคอยซีลินมันต้องหกเก่าเนี่ยค่ะ นอยกิจเข้าไปนะคะที่หกนอยพิเศษเข้าไปที่ศูนย์นอยปกติเข้าไปที่ห้าเอ้ยเข้าไปที่ห้าทั้งศูนย์เลยนะคะสำหรับสายวิ่งนี่ศูนย์นะคะห้านะคะซัมนี่นะคะ เสียดายค่ะ ให้เก้ามันมามันมาหก พรุ่งนี้ก็จักตัวไหนจะมาแล้วก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะใครที่ชอบสูตรล้านนะคะนี่ตารางก็แตกไปนะคะหนึ่งหกเจ็ดนะคะสองหนึ่งสองแตกสองตารางเลยนะคะถ้าแทนค่าหนึ่งเป็นศูนย์ก็เรียบร้อยแตกสามตัวนะคะ แต่ของร้านเน้นให้แล้วนะคะเน้นๆเลยนะคะตัวเดียวหนึ่งหกหวานเจี๊ยบค่ะอย่าว่าบ่ถือเด้อกลับหัวเอานะคะยิ่งตัวไหนที่นางเน้นให้นะคะตัวไหนที่นางเน้นให้ที่แอดดอกจันให้ก็คือนางดอกจันให้เหมือนกันนะคะ บางครั้งแอดก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะบางครั้งแอดก็ลืมนะคะ เอ่อนางจะดอกจันให้ในนางเขียนให้ยังไงแอดจะมาเขียนให้ทุกคนแบบนั้นเลยนะคะจะมาเขียนให้ในสูตรทุกคนแบบนางดอกจันแอดก็ดอกจันดอกจันหมายถึงเน้นมากๆนะคะแต่ว่ามันอาจจะเข้าเป็นบางวันนะคะบางวันก็อาจจะไม่ได้เข้านะคะแต่ว่าวันนี้เลิศเลิศมากเลยนะคะเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเก้าเนาะว้าดีใจด้วยค่ะ ให้คุยเนี้ยถือให้คุยเนี้ยโดนๆเขาเทื่อวะติ <laughs> เขาตัวกลับก็คุยค่ะบ่สนใจค่ะคุยไว้ก่อน เอานี่นะคะเลขทูปก็ไปแปลงเอานะคะแอดสิรับแล้ว ฮานอยนะคะฮานอยรวมนะคะเด่นสอง สาม สี่นะคะวิ่งรูดสอง สามเนาะใครชอบสาม สี่ไปสอง สาม สี่ใครชอบสอง สี่ไปสอง สี่นะคะสอง ศูนย์ สอง เก้า สอง แปดนะคะสาม ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปดนะคะก็กลับหัวหก เก้าเอานะคะในตารางมีสอง สี่ เก้า หกนะคะสาม แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก สาม แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์นะคะเลขถูกก็ที่พ่อหยิบให้นะคะแปดศูนย์หนึ่งนะคะเอ๊หรือจะให้พ่อปูหยิบให้อีกจักรอบเบิ่งกันนะเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวเบิ่งก่อนเพิ่นอยู่เฮือนบ่ค่ะ ถ้าเพิ่นอยู่ถ้าเห็นเดี๋ยวแอสิเอิ้นเพิ่นมาอันหยิบให้ เนาะ ได้แปดนะคะ งวดก่อนนี่เข้าแค่แปดเนาะ เอามาดูนะคะ กิจให้ไปที่สองหกนะคะ พิเศษให้ไปที่แปดสอง ปกติให้ไปที่แปดสอง วี ไอ พี ให้ไปที่หนึ่งหกนะคะ กาชาดให้ไปที่ศูนย์สามนะคะ สามเมื่อกี้ให้ไปที่สี่สาม พัฒนาให้ไปที่เจ็ดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมาแตกฮานอยดีเด้พ่อจับ เออพ่อจับแตกฮานอยดีดีๆค่ะ เกือบแตกนะคะ แปดศูนย์หนึ่งมันมาแปดศูนย์สองหน่อยปกติวันนี้นะคะ เอาเดี๋ยวเผื่อลองให้พ่อจับอีกสักงวดเนาะ ให้พ่อจับอีกสักงวด เอานี่นะคะ เม็ดเดียวพรุ่งนี้นะคะ ให้ไปที่เจ็ดค่ะของแอดนะคะ ให้ไปที่เจ็ด สี่ห้าน้อยเย็นนะคะ เด่นของแอดพรุ่งนี้นะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะ ห้าหกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะ ถ้ามีหกกับเก้าแอดกลับหัวให้ทันทีนะคะ เม็ดเดียวนะคะ อยากให้เม็ดเดียวบ้างนะคะ อยากเน้นบ้างอะไรบ้างก็ให้แปดสามนะคะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ห้าเจ็ดหนึ่งหกเก้าศูนย์สองนะคะ ห้าเจ็ดหนึ่งหกเก้าศูนย์สอง ห้าหกเจ็ด ห้าหกหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าหนึ่ง เก้าหกเจ็ด เก้าหกหนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ มีหกกับเก้ากลับหัวด้วยนะคะ ยิ่งเฉพาะตัวเน้นตัวเด่นตัวดังนะคะ ใครที่ไปเจาะก็ไปแต่เจาะ ใครที่ไปรูดก็ไปแต่รูดนะคะ เพราะว่ามันถึงจะได้กำไรบางท่านก็ไปทั้งเจาะทั้งรูด โอ้ย แต่ถ้ามันเข้าทั้งสองอันก็เด้งนะคะ เอาแล้วแต่คนเทคนิคการเล่นของใครของมันนะคะทุกคน โอ้ยแอดคือบ่ไหวละ แอดสิได้อัดคลิปห้าน้อยล้านเบอร์ ป้าสิได้ลงห้าน้อยล้านจากโมงแล้วบัด บ่ทันมาอยู่จักทุ่มแล้วนี่ โอ้ย มันคือบ่ทันทักมา หาง่วงนอนเยอะก็ ปวดหัวนะคะทุกคน นี่ละค่ะบ่ได้อยู่นำกันแล้วก็ต้องทาแนวทางนางเนาะ แอดก็สิไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แตกสามตัวตรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้แอดมีแรงลงแนวทางนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ แนวทางของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ มีตัวไหนดี ตัวไหนเด็ด ตัวไหนเจ๋งนะคะ แอดก็จะเอามาฝากนะคะ แอดก็จะเอามาฝากนะคะ อะไรดีๆ แอดก็โพสต์ให้ทุกคนหมดนั่นแหละค่ะ ทุกคนจะตามไหวบ่ก็แล้วแต่เด้อ <laughs> แอดอีหยังแอด ลงเมิดค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยข่อยก็สิให้ม้าข่อยจับกระดาษเนาะ เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอ้ย เคยนะคะ เคยให้ เอ้าฝนตกอีกแล้ว เคยให้ไอ้ลาเต้หรือไอ้ไอ้นั่นไอ้กาแฟบ่เคยให้มันมันจับนะคะหมาซื้อหมาเนาะลาเต้หรือกาแฟนี่แหละ บอกว่าขอหวยหน่อยสามตัว <laughs> มันจับแต่เลขดับให้ค่ะ หวยหกตัวไม่มีเลยมันจับมาสามตัวค่ะทุกคน สามตัวที่มันจับให้ไม่มีเลยนะคะ โอ้ยให้จับให้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละพอเลยค่ะ วันนั้นนะคะแอดจำได้ตอนมันเด็กๆเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะฝนตกอีกแล้วสวัสดีค่ะ